ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ฤกษ์ทำบุญค่ายเพลง หลังครอบครัวเจอมรสุมแม่ป่วย แฟนใส่ของปลอม น้องสาวล้มหัวฟาดพื้น หลังจากผ่านมรสุมมามากมาย ล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ฤกษ์งามยามดีทำบุญค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นของเธอเอง โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ทำบุญค่าย ดี เอ็ม สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้สมาชิกของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นทุกคน จงพบเจอแต่ความสุขความเจริญ และขอให้แฟนคลับทุกท่านรับบุญกันทั่วหน้า ทำบุญเสร็จเดินทางไปพักผ่อนยกค่ายกระบี่สองคืน